วันนี้พี่น้องจะถ่าย ทำไมกูกลายเป็น จิมมี่ โอเคจิมมี่ โอเคเกมนี้มันเกี่ยวกับเอ่อคอมที่เอาไว้ที่ของ แล้วก็ไอทีวีบ้านนี้เอาไว้ทำอะไรมันก็ไม่รู้ อืมแล้วก็ไอที่นอนนี้ กูนอนได้ไหมเนี่ย อ๋อนอนไม่ได้ยังยัง ยังยังไม่ขี่ ยังยังไม่เออ ยังไม่ยังไม่อะไรกูไม่รู้จำไม่ได้ กูเป็นคนกูกูเป็นคนไม่รู้ โอเคเรามาเปิดกันโอ้ เรื่อง เออดูดิ มีปะ เออกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก กูอ่าน กูอ่านภาษาฝรั่งไม่ออกนี่นี่นี่คิดเองหมดเลย ทำไมแบบนี้มันเกมยุคเก้าศูนย์จังเลยวะ เออ fuck you จิมมี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาซื้อของให้นะนี่ไง อันนี้ Stop eating a bell bell อือ fuck อันนี้ก็ไว้ยิง fuck you เหนื่อยแล้ว what the fuck แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วอ่ะ แป๊บเดียวก็เหนื่อยไวจังเลยทุกคนจิมมี่ของเราเหนื่อยไวจังเลย มันตื่นตอนดึกทำไมวะ หิวขนมเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนเรือไฟเอ็มเอ็มเลยเหรอ แบบไม่เห็นมีอะไรเลย อืม อืม fuck you ไม่มีคน กูบอกว่า fuck you คิดว่ามีคนฉันรู้สึกปลอดภัยของปลอดภัยก็พี่ไปสิดูสิ มีแค่มีแค่ตู้สองอันคิดว่ามีคนมาแอบเหรอมันง่ายเกินไป เช้าที่สอง เช้าวันที่สองจิมมี่ก็ยังไม่เป็นไร คิดว่านอนคิดว่านอนไปเรื่อยๆแล้วก็โดนโดนก็โดนฆ่าก่อนค่ะอะไรแบบนี้ โอ้ อะไรวะกูอ่านไม่ออก มาซื้อของกันเลยปืนแฮมเบอร์เกอร์โค้ก สามของนี่ก็เรียบร้อยแค่นี้ก็เรียบร้อย ทำไมจิมมี่ของเราเหนื่อยไวจังเลยฉันสงสัย หน่อยนะ fuck you ยอม กินโค้กเอ้ยเดี๋ยวก่อนกล่อง เดี๋ยวก่อนนะของอีกอันหนึ่งวัด เดี๋ยวของอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว ทางอีกอันหนึ่งกูหาย ดูสิ ไม่เห็นมีเลย โอเคอย่าบอกกูต้องเข้า เข้าแล้วก็เอ่อเข้าแล้วไอออกแล้วก็เข้าใหม่เนี่ย fuck you โอเคเดี๋ยวกูจะ skip ไปตอนที่เข้าออกเอ้ยเดี๋ยวกู skip ไปตอนที่กูเข้าออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกแล้วก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็มาถึงตรงเนี้ย ที่กูบัก โอเค โอเคไปถึงตรงนี้สักที โอเคจิมมี่ของเราถึงแล้วซื้อของสามอย่างนั้นน่าคงไม่เกิดขึ้นหรือวะ น่าคงไม่เกิดขึ้นเหมือนเมื่อกี้เหรอมั้ง คนอะ ข่าวอีกแล้ว สปีรัน เราเล่น fuck you อ่ะไม่เหมือน เดี๋ยวก่อนกูซื้อของไปนะกูซื้อของของอันนั้นแล้วอย่างวะ เรากลับไปดูสิ ยังอีก นับ fuck you กูกูไม่อยากออกเกมใหม่ด้วยนะนะจิมมี่ มึงมึงไม่อยากออกเกมใหม่ใช่ไหมใช่ fuck you กูอยากตายอีพระเจ้าโม่ทำไมแกต้องทำให้ฉันบักด้วยเบ้ย กูอยากจบคลิปนี้เว้ย แต่กูต้องเล่นให้จบก่อนนะ นี่ fuck you เนี่ยจะให้มันเป็นสีแดงได้นอนได้ เป็นไรไหมเนี่ย ก็ตรงไหนถึงถึงอันนี้ได้เนี่ย ยังไง ยังไงยังไง fuck you no กูอยากตายเว้ยตายไปเลยนี่แหละ แล้ว อะไรต่อ แล้วก็กูตาย ใช่ไหม โอเคเอาไม่ได้เห็นจิมมี่อีกตลอดกาลจบ ไม่ไม่กูล้อเล่นกูไป skip ไปตรงนั้นหวังว่าไม่เกิดขึ้นอีกนะแต่ฉันว่าเกิดขึ้นอีกเพราะเกิดขึ้นมาสองครั้งแล้วนั้นหนึ่งสองสาม ฉันรู้แล้วทำไมถึงมันหาย มันหายไปเอง ว้าย โอเคกูจบคลิปแค่นี้ เพราะมันเพราะว่าไอ้ของเขามันมันหาย แล้วก็เดี๋ยวท่าน <coughs> แล้วก็เดี๋ยวกูไม่เล่นภาคสองเพราะว่าภาคหนึ่ง กูกูกดแล้ว มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมกูทำไมกู ทำไมกูเล่นแล้ว ทำไม มันยัง เอ่อ ทำไมถึงมันทำไมถึงมันทำไมกูอัดมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมคลิปแล้วกล่องอันหนึ่งมันหายวะ วัด กูอยากฆ่าตัวเองทิ้ง ทำยังไงวะฆ่าตัวเองทิ้ง อืม อืม อ๋อรู้แล้ว กูไปหา ของอัน เดี๋ยวมันก็มีปืนอยู่แล้วนี่อ๋อรู้แล้ว ตรงนี้หาย fuck you ไอ้บ้าไอ้นี่ fuck you เปลี่ยนสีได้ไหมเนี่ยไม่ได้ได้แค่จอทีวีนะนะ fuck you เออใช่จริงด้วยได้แค่จอทีวี fuck you บู อ่ะไม่มีกินเหรอกินนะ กินกิน orange red ไหน orange วะ นี่ไหน orange orange กู หาของ เพื่อมาฆ่ากูได้ หรือให้ประตูหนีบจนกูตายวะ หนีบสิ หนีบก็ไม่ได้ เออ ฟัด อ้าวทำไมไม่เห็นตาย